นะครับในเรื่องของ เจ้าชาย นะครับแอนดรูนะครับซึ่งสุดท้ายก็จบคดีนี้จริงๆแล้วเบื้องลึกของมันก็มาจากนะครับสหรัฐอเมริกาพยายามบีบอังกฤษโดยนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็น ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดโปงนะครับเรื่องของมหาเศรษฐีนะครับเจฟฟรีย์ เอฟสตรีมนะครับซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับเจ้าชายแอนดรูนะครับแล้วก็เล่นงานและจับกุมดำเนินคดีนะคนใกล้ชิดเจ้าชายอย่างน้อยสองคนถูกจับกุมดำเนินคดีไป ข้อหาค้าประเวณีซึ่งเป็นมหาเศรษฐีนะครับสุดท้ายก็ไปฆ่าตัวตายในเรือนจำสหรัฐอเมริกาไม่จบฮะก็จะพยายามนำ เจ้าชายแอนดรูขึ้นศาลให้ได้เจ้าชายแอนดรูยอมนะครับสละยศยอมนะครับสละตำแหน่งเจ้าชายนะสุดท้ายพระนางอลิซาเบธที่สองก็จ่ายเงินชดเชยจำนวนสิบสองล้านปอนด์หรือห้าร้อยยี่สิบห้าล้านบาทเพื่อจบคดี สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้น่าจับตามองในหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความรุนแรงทั่วโลก เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ให้เอเชียติดโควิด สิบเก้า เพิ่มพรวดนะครับเคสใหม่เกาหลีใต้สิงคโปร์ทะยานทะลุทุบสถิตินะครับฮ่องกงอาการหนัก หวั่นยอดพุ่งหลักหมื่น นะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับในสิงคโปร์ทะลุสถิติส่วนญี่ปุ่นแม้เคสใหม่ซาลงแต่จำนวนผู้เสียชีวิตกลับเพิ่มสูงขึ้น นะครับเป็นประวัติการณ์ด้านฮ่องกงสถานการณ์การแพร่ระบาดมีแนวโน้มที่จะเลวร้ายลง สื่อรายงานนะฮะในขณะที่ผู้นำจีนต้องกำชับให้ศูนย์กลางทางการเงินแห่งเอเชียแห่งนี้ ระดมกำลังทรัพยากรทั้งหมดเพื่อนะครับดำเนินการมาตรการที่จำเป็นหลังยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นทำสถิติกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน ด้านผู้เชี่ยวชาญเตือนว่านะครับจำนวนเคสใหม่อาจจะพุ่งรายวันเป็น สองหมื่นแปดพัน คนในช่วงปลายเดือนหน้านะครับสาเหตุหลักๆที่พุ่งสูงขึ้นก็เพราะเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา หุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปิดแคบๆน้ำมันตอนนี้กลับมาพุ่งขึ้น ทองคำก็พุ่งเช่นกันไตร่ตรองคำแถลงถอนทหารของรัสเซีย ราคาน้ำมันนะครับปรับขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับนักลงทุนทบทวนการถอนข้อแถลงนะครับขัดแย้งเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะถอนทหารบางส่วนออกจากชายแดนติดกับยูเครนปัจจัยนี้ดันราคาสำคัญราคาทองคำพุ่งแรงขณะที่วอลล์สตรีทปิดในกรอบแคบๆตามรายงานของการประชุมธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกา หรือเฟดนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกานาโต้ โวยรัสเซียนะครับยังเสริมกำลังตามแนวพรมแดนยูเครนนะครับ สหรัฐอเมริกาและกลุ่มกองกำลังนาโต้นะครับระบุว่ารัสเซียยังคงเสริมกำลังพลตามแนวชายแดนติดกับยูเครน แม้มอสโกยืนยันว่าพวกเขากำลังถอนทหารออกมานะครับพร้อมตั้งคำถามถึงจุดยืนของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินนะครับความปรารถนาการเจรจานะครับหาทางออกในเรื่องของวิกฤตนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มนาโต้และก็ ทางสหรัฐอเมริกานะครับบอกว่ารัสเซียจะบุกตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่จนถึงขณะนี้ก็ไม่มีการบุกแต่อย่างไรนะครับในขณะที่สหรัฐโวยวายนะครับอากาศยานของรัสเซียเฉียดใกล้ฝูงบินของกองทัพเรือท่ามกลางวิกฤตของยูเครนนะครับ เครื่องบินกองทัพรัสเซียนะครับบินเข้าใกล้ฝูงบินของกองทัพ สหรัฐอเมริกานะที่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของเพนตากอน เหตุล่อแหลมเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทั้งสองประเทศอยู่ระหว่างความตึงเครียดระดับสูงเกี่ยวกับกรณีที่มอสโกระดมกำลังทหารประชิดพรมแดนของยูเครนนะซึ่งสหรัฐอเมริกันนั้นก็พยายามเข้าไปแทรกแซง นะครับในหลายๆประเทศและคราวนี้ไปก่อกวนในประเทศนะครับรัสเซีย ในขณะที่คราวนี้วัดใจสหรัฐอเมริกานะครับล็อกฮีดยันไทยจริงจังนะครับ สนใจซื้อฝูงบินล่องหนนะครับสุดล้ำ เอฟ สามสิบห้า นะครับความสนใจของไทยเกี่ยวกับเครื่องบินล่องหน เอฟ สามสิบห้า ของล็อกฮีดมาติน เป็นเรื่องจริงแต่การอนุมัติขายนั้นขึ้นอยู่กับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกานะครับจากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่ระดับสูง จากบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมของกลาโหมนะครับทิมเคฮิลนะครับรองประธานอาวุโสฝ่ายธุรกิจของล็อกฮีดมาตินได้เปิดเผย นะครับรอบแรกนอกการบินและอวกาศที่สิงคโปร์ยืนยันไทยแสดงความสนใจฝูงบิน เอฟ สามสิบห้า แต่เท่าที่ผมทราบนั้นยังไม่มีอะไรเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรก็ดีโฆษก กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริการายหนึ่งไม่ขอยืนยันเรื่องการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเสนอถ่ายโอนนะครับ ถ่ายหรือขายเทคโนโลยีกลาโหมจนกว่าจะมีข้อเสนอเหล่านั้นไปยังสภาคองเกรสอย่างเป็นทางการสำหรับ เอฟ สามสิบห้า Lightning ทู นะครับเป็นเครื่องบินรบขับไล่ที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกในขณะนี้ถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่มีความอ่อนไหวสูงโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาจะขายให้กับประเทศเฉพาะ พันธมิตรใกล้ชิดเท่านั้นโดยในภูมิภาคอินโดนีเซียแปซิฟิกมีเพียงออสเตรเลียสิงคโปร์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้ที่มีเครื่องรุ่นนี้ใช้ในการประจำการเท่านั้น นะครับเป็นที่ฮือฮานักวิทยาศาสตร์นะครับเจอปลาหายากฉลามผีนะครับสัตว์น้ำลึกในทะเลลึกนะครับบรรดานักวิทยาศาสตร์ในนิวซีแลนด์พบลูกปลาคิเมียรานะครับหรือที่รู้จักกันในนามฉลามผีนะครับสัตว์น้ำทะเลลึกนะครับ ใต้ทะเลนะครับที่น้อยคนจะรู้จัก ซึ่งพวกเขาบอกว่าการค้นพบครั้งนี้อาจจะ มอบองค์กรความรู้นะครับเกี่ยวกับ สัตว์ลี้ลับสายพันธุ์นี้ได้นะฉลามผีตัวนี้ถูกพบลึกลงใต้ทะเลกว่า หนึ่งพันสองร้อย เมตรในแถบแซมทัมไซนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ก้นมหาสมุทรนอกชายฝั่งตะวันตกของเกาะใต้ ประเทศนิวซีแลนด์นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งสลดฮะเด็กหญิงแล้วก็ผู้หญิงวัย สิบสาม ร่วงตกบ่อน้ำตายกลางพิธีแต่งงานที่อินเดียนะครับ หญิงและก็เด็กรวม สิบสาม คนประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงไปในบ่อน้ำเสียชีวิตขณะทำพิธีแต่งงานซึ่งจัดขึ้นในรัฐอุตตรประเทศทางตอนเหนือของอินเดีย ตำรวจอาวุโสชื่ออาคิรุนะครับบอกกับผู้สื่อข่าวที่เมืองกูนีกานากานะครับว่าผู้เสียชีวิตได้ขึ้นไปนั่งบน ฝาตะแกรงเหล็กนะครับที่พาดอยู่บนบ่อน้ำก่อนที่จะตะแกรงจะหักและทำให้พวกเธอร่วงลงไปในบ่อจนกระทั่งเสียชีวิต นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะนางแบบสาวควักเต้าโชว์โปรโมทนะครับ ศัลยกรรมของประเทศจีน คลินิกเสริมหน้าอกแห่งหนึ่งในจีนโฆษณาประชาสัมพันธ์ดึงดูดลูกค้านะครับแนวทางที่น่าตะลึงนางแบบสาวควักนะครับหน้าอกที่ ทำทางเกาหลีนะครับออกมารีวิวทางคลินิกออกมารีวิวหวังพิสูจน์ผลงานอันพิถีพิถัน ทว่าผลลัพธ์ออกมา ในทิศทางตรงข้ามกันโดยถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแถมกำลังจะถูกเจ้าหน้าที่นั้นดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย นะครับในขณะที่หนุ่ม เวียด รวยนะจัดใส่ทองครั้งละสองกิโลนะครับขับรถมอเตอร์ไซค์ยังเป็นทองคำ นะครับ เรียกเสียงฮือฮาชาวเน็ตได้ไม่น้อยหลังจากหนุ่มเวียดนามวัยสามสิบเก้าปีออกมาโพสต์คลิป TikTok สวมใส่ทองคำที่คอและข้อมือครั้งละเป็นกิโลกิโลแถมยังขับรถและมอเตอร์ไซค์ซึ่งเป็นทองคำอีกต่างหากนะครับเขาเป็นนักธุรกิจจังหวัดอานซางซึ่งยึดอาชีพขายกิ้งก่าอเมริกาใต้ เป็นสัตว์เลี้ยงที่กำลังพวกพวกเศรษฐีนะฮะกำลังกลายเป็นที่สนอกสนใจชาวหมู่เน็ต เมืองเวียดโดยในช่วงสามปีที่ผ่านมาเขาได้สรรหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นทองคำมาประดับกาย จะออกไปไหนก็ใส่ทองให้มากที่สุดนะครับโดยเชื่อว่าดึงดูดโชคลาภและช่วยให้ธุรกิจของเขาเจริญรุ่งเรืองฮะก็เป็นอีกเรื่องแปลกๆฮะที่เกิดขึ้น เรื่องที่คราวนี้ก็ที่ซิดนีย์ฮะปิดหาดล่าปลาฉลามขาวนะครับขย่ำคนเสียชีวิตครั้งแรกในรอบ ห้าสิบเก้า ปี ทางการซิดนีย์ของออสเตรเลียสั่งปิดชายหาดรวม สิบสาม แห่ง นะครับหลังเกิดเหตุฉลามขาวยักษ์นะครับขย่ำกินคนที่ลงว่ายน้ำจนกระทั่งเสียชีวิตซึ่งถือว่าเป็นเหตุฉลามกัดคนตายครั้งแรก ของซิดนีย์ในรอบ ห้าสิบเก้า ปี เจ้าที่ได้ขับขี่เจ็ตสกีออกสำรวจในทะเลนอกชายฝั่งบอนไดทางตะวันออกเลื่อยไปจนถึงหาดโคลนูลานะครับทางตอนใต้รวมถึงส่งโดรนขึ้นบินสำรวจและใช้เครื่อง ล่อเหยื่อนะครับดำไรจำนวน หก ตัวเพื่อดักจับฉลามขาวซึ่งจากคำบอกเล่าของผู้พบเห็นและคลิปที่มีการบันทึกไว้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่ามีความยาวไม่ต่ำกว่า สาม เมตรตำรวจยังไม่สามารถระบุตัวตนของผู้เสียชีวิตซึ่งถูกฉลามทำร้ายกลางวันแสกๆที่อ่าวลิตเติ้ลเบย์นะครับเมื่อช่วงบ่ายขณะที่ผู้คนยืนตกปลาตีกอล์ฟอยู่บนโขดหินใกล้ๆได้แต่ยืนมองด้วยความสยดสยองโดยไม่สามารถเข้าไปทำการช่วยเหลือได้ นะครับจากข้อมูลของสปอต สปอตออสเตรเลียระบุว่าชาวออสเตรเลียไม่ต่ำกว่า สี่จุดห้า ล้านคน ที่ว่ายน้ำในทะเลเป็นประจำและอย่างน้อย ห้าแสน คนนิยมเล่นเซิร์ฟนะฮะซึ่งก็เกรงว่าจะเกิดเหตุตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการล่า อังกฤษ นะครับเผยควีนทรงจ่ายจำนวน สิบสอง ล้านปอนด์ช่วยเจ้าชายแอนดรูว์คดีปิดคดีละเมิดทางเพศ สื่ออังกฤษนะครับมีการเปิดเผย สมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองทรงจ่ายเงินจำนวน สิบสอง ล้านปอนด์หรือ ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทให้แก่เจ้าชายแอนดรูนะครับ พระราชโอรสองค์รองซึ่งเป็น ค่ายุติคดีความที่เจ้าชายทรงถูกเวอร์จิเนียนะครับจุฟเฟรกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศตอนที่เธอยังเป็นผู้เยาว์ทนายของจุฟเฟรออกมาเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงได้เป็นที่เรียบร้อยซึ่งจะช่วยให้เจ้าชายแอนดรูไม่ต้องเผชิญกับความอับอายขายหน้า นะครับจากการขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับจุฟเฟรซึ่งเวลานี้อายุ สามสิบแปด ปีอ้างว่าเธอได้รู้จักกับเจ้าชายแอนดรูผ่านทางนะครับเจฟฟรีย์ เอฟสตีนนะครับมหาเศรษฐี นักการเงินชาวอเมริกันและถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับพระองค์ขณะที่อายุแค่ สิบเจ็ด ปีซึ่งกฎหมายสหรัฐถือว่ายังเป็นผู้เยาว์นะครับเอฟสตีนถูกดำเนินคดีฐานก่อการร้ายทางเพศนะฮะได้ฆ่าตัวตายในเรือนจำสหรัฐอเมริกาเมื่อสิงหาคมคริสตศักราช สองพันสิบเก้า ขณะที่เจ้าชายแอนดรูทรงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและยังไม่เคยถูกแจ้งข้อหาทางอาญาใดๆมาก่อน ข่าวเรื่องเจ้าชายแอนดรูนะครับทำข้อตกลงกับคดีจุฟเฟรจุดประเด็นคำถามทันทีว่าใครคือผู้ที่จ่ายเงินก้อนนี้เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าชายแอนดรูอยู่ในสภาพชักหน้าไม่ถึงหลังและทรงมีรายได้เล็กน้อยจากการนำเงินบำนาญที่ทรงเคยได้รับจากราชการในกองทัพเรืออังกฤษนะครับสื่อเทเลกราฟนะครับรายงานว่าเจ้าชายแอนดรูทรง ตกลงจ่ายเงินจำนวนสิบล้านให้แก่จุฟเฟลและก็บริจาคอีกสองล้านปอนด์เข้ามูลที่ช่วยเหลือเหยื่อค้าประเวณีแลกกับการที่หญิงสาวจะจบทุกอย่างไว้แค่นี้โดยเงินทั้งหมดจะมาจากทรัพย์สินส่วนพระองค์ของสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่สองซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับราชวงศ์อังกฤษ ในเชิงปรากฏการณ์หากนำมาวิเคราะห์ตอนนี้นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกากำลังพยายามทุกอย่าง นะครับทำการยั่วยุนะครับทำการที่จะสร้างสถานการณ์ให้เกิดสงครามที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาใช้หลักการต่อต้านข่าวกรองร่วมกับกลุ่มนาโต้ซึ่งต่อต้านฝั่งคอมมิวนิสต์ไม่ว่าจีนไม่ว่าจะเป็นรัสเซียนะครับพยายามใช้เคียฟหรือยูเครนนะครับเป็นเครื่องมือนะครับในการหาเหตุในการเล่นงานรัสเซียหลังจากที่มีการคว่ำบาตรยึดทรัพย์อายัดทรัพย์นะครับคนใกล้ชิดของวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียหลังจากที่รัสเซียไปทำการสนับสนุนอัฟกานิสถาน และซีเรียจนส่งผลทำให้กลุ่มนาโต้และสหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง นะครับเรื่องของราชวงศ์อังกฤษก็น่าสนใจฮะ นะครับหลังจากที่อังกฤษจะพยายามจะแยกตัวเป็นเอกราชขึ้นมาคราวนี้นะครับก็มีการจ่ายเงินเพื่อจบคดีหลังจากราชวงศ์อังกฤษถูกบีบจากฝั่งของสหรัฐอเมริกา ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุที่เป็นเช่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานการณ์สงคราม สหรัฐอเมริกาหลังจากที่มีการประกาศบอกว่าวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ รัสเซียจะเข้าทำการบุกยูเครนแต่ปรากฏว่าไม่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวและรัสเซียยืนยันว่ามีการถอนทหารและไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะทำการบุก ยูเครนอย่างที่สหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกล่าวอ้างจนถึงขั้นมีการถอน กำลังทหารถอนกำลังประชาชนที่อยู่ในบริเวณ ยูเครนออกจากพื้นที่นะครับจนส่งผลทำให้ประธานาธิบดีของยูเครนเองก็ออกมายืนยันว่าเขาไม่ได้บอกว่าวันที่สิบหก จะเป็นวันดีเดย์ที่รัสเซียจะทำการบุกเข้ามาอย่างยูเครนทำให้ยูเครนตอนนี้ก็หวาดผวาตื่นตระหนกคนรวยนักธุรกิจคนดัง แห่เดินทางออกจากยูเครนแต่จนถึงขนาดนี้ถึงแม้ว่าจะมีการขับเครื่องบินเฉี่ยวกันไปมานะครับสาเหตุหลักๆก็น่ามาจากสหรัฐอเมริกานั้นนำเรือรบเข้าไปใกล้พรมแดนของยูเครน และพื้นที่ของรัสเซียมากขึ้น นะครับทำให้เกิดเกมการกดดันนะฮะสหรัฐอเมริกา นะครับในเรื่องของ เจ้าชาย นะครับแอนดรูนะครับซึ่งสุดท้ายก็จบคดีนี้จริงๆแล้วเบื้องลึกของมันก็มาจากนะครับสหรัฐอเมริกาพยายามบีบอังกฤษโดยนำเรื่องนี้มาเป็นประเด็น ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดโปงนะครับเรื่องของมหาเศรษฐีนะครับเจฟฟรีย์ เอฟสตรีมนะครับซึ่งเป็นคนใกล้ชิดกับเจ้าชายแอนดรูนะครับแล้วก็เล่นงานและจับกุมดำเนินคดีนะคนใกล้ชิดเจ้าชายอย่างน้อยสองคนถูกจับกุมดำเนินคดีไป ข้อหาค้าประเวณีซึ่งเป็นมหาเศรษฐีนะครับสุดท้ายก็ไปฆ่าตัวตายในเรือนจำสหรัฐอเมริกาไม่จบฮะก็จะพยายามนำ เจ้าชายแอนดรูขึ้นศาลให้ได้เจ้าชายแอนดรูยอมนะครับสละยศยอมนะครับสละตำแหน่งเจ้าชายนะสุดท้ายพระนางอลิซาเบธที่สองก็จ่ายเงินชดเชยจำนวนสิบสองล้านปอนด์หรือห้าร้อยยี่สิบห้าล้านบาทเพื่อจบคดีนะครับกับจุฟเฟรนะครับ ก็เพื่อที่จะยุติปัญหาทุกอย่างนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามเกมนี้มันเกิดขึ้นจากการที่สหรัฐอเมริกาต้องการจะบีบให้อังกฤษมาเข้าร่วมกับฝั่งสหภาพยุโรปกับกลุ่มนาโต้แต่ตอนนี้นะครับเกม ของพระนางอลิซาเบธที่สองเนี่ยก็ประกาศชัดเจนนะครับสนับสนุนไปแบบนี้นะคดีจบนั่นหมายความว่าอะไรที่จะไปบีบอังกฤษอีกต่อไปเพื่อเข้าร่วมกับสหรัฐอเมริกาย่อมเป็นไปได้ยากเกมนี้น่าจับตามองฮะเมื่ออังกฤษปลดแอกตัวเองได้จะส่งผลอย่างไรกับการเผชิญหน้ากับสหรัฐอเมริกาในเกมที่สหรัฐอเมริกาและฝั่งยุโรปกำลังเปิดฉากเล่นงานทั้งรัสเซียและทั้งจีนซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศที่เป็นมหาอำนาจเป็นอังกฤษแต่ซีนถูกแยกไปโดยสหรัฐอเมริกานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสัก แค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน